สาวนา พาแซ่บ
สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสาวนาพาแซ่บค่ะ มื้อนี้สิพามากินตำแตงค่ะโรยเม็ดกระถินค่ะ เครื่องเคียงก็มีเส้นขนมจีนค่ะ มีแคปหมูค่ะ มีแมงจี่ซอนขั่วค่ะ เนี่ยค่ะ ผักก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีลาวค่ะ มาจ้า มากินนำกันเลยค่ะ แซ่บ แมงจี่ซอนขั่วมันดีดีจ้ะ มื้อนี้อยู่บ้านฝนก็ตกลงมาแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยบ่ฮ้อนปานใด โอ้ มื้อวันก่อนนี่ฮ้อนคักค่ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บคักค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กินให้เบิ่งเท่านี้แล้วเด้อจ้า ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสาวนาพาแซ่บแหน่เด้อจ้า สิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ หรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้เยอะๆเลยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ